คลิปที่เก้าเช้าเมษา เช้าที่สามเมษาหกห้าค่ะ ไปลูกไปขึ้นไป จะถึงแล้วคนเก่งจะชนะแล้วชิตังเมชิตังเม ชิตังเมลูก เป็นผู้ชนะเป็นผู้เก่งเป็นผู้เลิศแล้วเหมียว มีบุญแล้วลูกที่ได้มาเกิดในบ้านของพุทธเจ้าเนี่ย ลูกไม่ได้เกิดที่ข้างนอกบ้านแล้วเขาเอามาให้ยายนะลูกเกิดที่นี่เลยนะคะ สายฟ้าสายฝน เกิดวันที่สิบ แปดพฤศจิกายนพศหกหนึ่งส่วนบุญช่วยเกิดสิบแปดมกราคมหกหนึ่ง แม่เกิดต้นปี แล้วพอมันโตเป็นสาวแมวจรก็ ทำไม่ดีก็มันก็เลยท้องไอตัวสายฝนกับไอตัวสายฟ้า แม่แก่กว่าลูกสิบสายฟ้าเกิดสิบแปดพฤศจิกาหกหนึ่งบุญช่วยได้สิบเดือน บุญช่วยมันเกิดสิบแปดมกราหกหนึ่งต้นปี มาลูกมาถึงแล้วลูก อดทนนิดหนึ่งบรรลุเป้าหมายแล้วค่ะ เก่งมากเก่งมาก เวลาพาเข้ามาจงกรมดูเหมือนเขาชื่นมื่นจังเลยนะสามตัวนี่ วิ่งตามแบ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 ม เหมือนเขาดีใจสนุกสนาน ได้เดินเข้าป่า จังเลย เก่งจังเลย มาแล้ว ทาน มาลูกมา เก่งจังเก่งจัง เก่งจังเก่งจัง มาลูกมา เก่งจังเลย ถึงที่หมายแล้วค่ะ โอ้ยงัวงามขู่แม่กับลูกสีเดียวกัน มา มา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  ธรรมจักร ทางขึ้นศาลาโรงครัว ที่พักอุบาสก อยู่ด้านนี้ กินน้ำสลูก ดูบุญช่วยรอให้ลูกกินอิ่มค่อยไปกินน่ะดูคุณธรรมของแม่ไม่ไปแย่งลูกหรอก ถังน้ำแม่มาตั้งไว้แม่จะ ก่ออิฐล้อมต้นจันแดงนี่ค่ะ เวลาฝนตกแรงๆน้ำเข้าทะลวงหนี ก็ได้ลูกถึงที่หมายแล้วล่ะ ถึงเรียบร้อยแล้วโมทนาบุญกับลูกแมวทั้งสามสาธุสาธุนโมทามิขอให้หนูหลุดพ้นจากภูมิ เดรัจฉานด้วยเดชแห่งบุญเดิน จงกรมรอบป่าในวันนี้นะคะ สาธุสาธุนโมทามิค่ะ เลื่อนอยู่นี่ก็ได้อะถึงแล้ว ยายไปปรุงอาหารก่อน เดี๋ยวทานอาหารเสร็จยายจะไปติดกระเบื้องห้องน้ำ หนูจะเล่นอยู่นี่ก็ได้จะขึ้นบ้านก็ได้มาก็ได้กลัวหมามากัดนะ เดี๋ยวหมามาวิ่งไม่ทันเด้ มาไว้มาเร็วๆมาฟ้ามาเดี๋ยวหมามาลูก เข้าบ้านมา แยกออกตรงนี้ค่ะ ที่ออกเมื่อเช้านี่สตาร์ทตรงนี้ค่ะ และมาบรรจบตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะตรงสามแยก เมื่อเช้าออกตรงนี้ค่ะ เมื่อเช้าออกตรงนี้ ทีนี้มาบรรจบทางนี้ค่ะ เกี่ยวมานี่ เป็นสามแยกตรงนี้ออกไปนี่ แล้วก็รอบป่ามาขึ้นมาตรงนี้ค่ะ มันรู้เป้าหมายแล้วค่ะชนะแล้วชิตังเมชิตังเมแล้วค่ะลูกเหมียว มาถึงบ้านแล้ว แล่นก่อนไผเลย เออรอดละมันมาทำอะไรลูกไม่ได้ละ หมามารออยู่ก่อนเฉยเลยอะ ดูสิ เนี่ย มานอนรออยู่หน้าศาลาก่อนเฉยน้องกลัวเธอเธอรู้เรื่องไหมนะฮะ น้องเหมียวสามตัวนี่กลัว หืม นอนพักสรุป โอ้เมื่อยคักเนาะ นอนพักเอาแรงซะ เก่งจังเลยเดี๋ยวยายทำอาหารเสร็จแล้ว ขอให้หลุดพ้นจากภพ ชาติเดรัจฉานในภพชาตินี้ด้วยเดชแห่งบุญจงกรมรอบป่าใน เช้าวันนี้นะคะลูกเหมียว นี่เห็ดสวยๆแต่คุณแม่ไม่กินนะคุณแม่จะสละ ให้ลูกออสค่ะ ลูกออสเขาไม่มีอาหารกินเขากินเห็ดเป็นอาหาร เห็ดนี้อร่อยมากแต่คุณแม่ไม่ทานสละให้ลูกหัวเอาลูกกินให้อิ่มนะคะ คุณแม่ไม่ได้มาเลี้ยงนะลูกออส เขียดก็มาไข่เองพอก็ออกขาวโดดเข้าป่าเองค่ะ เดี๋ยวแบ่งมาทางนี้บ้าง มีสองอ่าง อ่ะ ยายไปจงกรมได้อาหารมาให้ลูก โอ้ ลมแรง จบที่อ่างบัวคลิปนี้ คลิปที่เก้าจบที่อ่างบัว ดูดอกบัวหนีน้ำ ดูใบบัวสวยงาม ไฟน้ำใสกิ้งคลอกคลอก นั่น